สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง MEEN เองนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเรียนสามแบบที่ได้แก่อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ เรามาเริ่มกันอันนี้ที่เราชอบถ่าย ลง YouTube บ่อยมากนะคะ เพราะว่าเราชอบเล่นมากที่สุดในบรรดาสามอันนะคะทุกคนถ้าเวลา3 นาทีนี้หมดก็คือออก อุ้ยเพื่อนซื้อหัวใจ เอาเรื่องเลยนะเพื่อน โอ้โหชอบ เวลาเพื่อนซื้อหัวใจ แต่มันอาจจะแหลกนะคะ เพราะว่าถ่ายคลิปกันไปด้วยอะเนาะ แต่แหลกก็เพื่อทุกคนเลยนะ ทุกคนเราก็จะพยายามเล่นให้มันดีนะคะ เพราะว่า ถึงมันจะแหลกอะ <laughs> เพราะว่า เพื่อนเพื่อนจะเดินริมริมทำไม ก็โดดไปเลยสิคะ มีหัวใจแล้วเล่นเป็นปะเนี่ยเออเติม Robux นะเนี่ย เออโอ้โหอันนี้ ตกแน่นอนเลยจะไม่ต้องพูดนะ เอ้ย ยังไม่ตกอืดอืดมากเขาอืดมากทุกคน เอ้ย ไม่ตกใช่ ไม่ใช่ตกนะคะทุกคนไม่ได้ตกเลย <laughs> ไปดูกันนะคะว่าสามแมตช์นี้อ้าหมด เดี๋ยวเออลืมใช้ shift lock ว่าแล้ว อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามเขาให้เยอะๆนะ และใครอยากให้เขาเล่นแมตช์อะไรนะคะ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกเลยนะ เขาจะเล่นทุกแมตช์ที่ทุกคนนะคะ คอมเมนต์มาบอกไว้เลยนะคะ ทุกคนว่าให้ทุกคนนะคะ แบบพิมพ์มาบอกว่าเฮ้ยอยากให้เราเล่นแมตช์อะไรเขาก็จะไปเล่นตามที่ทุกคนบอกกันเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไป โหเวลา ถ้าแบบไม่มีหัวใจนี่แบบ ไม่ดีเลย เออ นี่ผ่านอยู่ อุ๊ย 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 อุ๊ยอุ๊ย2 นาทีแล้วจ้ะแม่ ดี เออทำเหมือนไม่มีหัวใจอ่ะ เออ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหอันนี้น่าเสียวอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สู้ๆกับตัวเองแต่ก็ยังไงก็ตกนะคะทุกคน อ่ะ เราขอตัวลาจากแมตช์นี้ไปก่อนนะคะทุกคน ออกเทป อ่ะ ออกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ต่อไปอันนี้จ้ะคุณแม่ รอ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  หนีมาแล้วอุ้ย มาแล้วค่ะทุกคนเอาเพื่อนซื้อกระโดดสูง ทุกคนมันเล่นยังไงอะ ไม่เคยเล่นเลย ฉันถ่าย YouTube อยู่นะเนี่ย อย่างโคตรค้างอะทุกคน โอ้ขอ เอาไลน์มาไอ้นี้ได้ไหมทุกคนสอนวิธีใช้ Shift Lock ด้วยนะคะ มันจะอยู่แบบเป็นรูปล็อกเนี่ยอันทุกคนใช้ Shift Lock ดีกว่า เอออันนี้ไม่มีหัวใจนี่หว่าสามารถอะ โอ้แล้วเล่นยังไงอะทำไม มันเป็นแบบนี้อะทุกคน <laughs> ตาย ถ้าเวลาตรงนี้ก็หมดก็คือถ้าเวลาตรงนี้หมดนะคะ ทุกคน เราก็จะไปแมชนู้นเลยนะคะทุกคน ทุกคนย้ำอีกรอบใครอยากให้เขาเล่นแมชอะไร คอมเมนต์มาเลยนะ อยากให้มีคนคอมเมนต์เยอะๆ แต่เอาแบบที่มีแบบอย่ามาวุ่มกูอย่ามาพิมพ์กวนนะคะทุกคน เลยแล้วก็ทุกคนอย่าลืมติดตามเขาด้วยนะ แล้วก็อยากให้เขาเล่นแมตช์อยากให้เขาเล่นแมตช์อะไรนะคะ ให้ทุกคนคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคน นึกว่าพูดใน TikTok นะเนี่ย เอ้ยตก ยังเล่นอีกสักแมตช์ก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอเวลาให้หมดก่อน อือ อืออือหมดแล้วค่ะทุกคน เวลาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอุ้ยแมตช์ใหม่มาแล้วจ้า แล้วมันเล่นยังไง มันคืออะไร ก็แค่กระโดดเหรอ โอ้โห เอาอีกแล้ว แบบนี้อีกแล้วไม่ชอบเลยทุกคน เราขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนกับแมตช์นี้บ๊ายบาย หมดไปแล้วนะคะกับเสียงเพลงที่ไพเราะ ต่อไปอันนี้จากคุณแม่ เดี๋ยวสิทำไมมันไม่หันเรา มานิ้วมานิ้วว้าว เวลา6 นาที อย่างเยอะเลยอ่ะ ใช้ Shift Lock แป๊บ อะไรอะไร เอ้า ทุกคนเราไม่รู้ อ๋อ ห้ามโดนสีอ่ำไอสีขาวนะคะทุกคน ไม่เห็นต้องกระโดดไปข้างล่างเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เหลืออีกกี่อันโอ้โห อย่างเยอะเลย ลืมหันหน้าจออะ ต้องมีสมาธิด้วยนะคะ เพราะแมทแบบนี้นะคะ เอ้า เราจะอันนั้นทำไมคะเนี่ย ฮะให้ขึ้นบนเส้นนี้เหรอ โอ้ผ่านแล้ว อุ้ย คุยเกือบ โอ้ ให้ทำแบบนี้อีกแล้ว ไม่ชอบเลยทุกคน แต่ก็มันก็ง่ายง่าย ง่ายง่ายอยู่นะทุกคน อันเนี้ย แต่ต้องดูสีให้ถูกต้องด้วยนะคน ถ้าดูสีผิดมาเห็นไหมทุกคนขนาดเขาดูถูกแล้วนะ มันชอบเป็นแบบนี้แหละนะคะทุกคน รีบกระโดดไปเลยนะคะ เห็นไหมทุกคน มันชอบเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มันเสียวอ่ะ เสียวมาก ต้องมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนกระโดดไปเลย นี่โอ้ยกระโดดค้างสองรอบอีกแล้วทุกคน โอ้ทุกคนดูดิอย่างเยอะ ไฟอะไรเยอะขนาดนี้อะแม่ โอ้โหเมื่อกี้เห็นส่งทุกคนเลย ไอ้ที่เป็นผู้ชายอะเอ้าตายเลย ไม่น่าพูดเลยทุกคน เอ้าทำไม ทีแรกเราเหยียบตรงนี้มันไม่นะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย ที่เราไม่พูดเพราะว่าเราจะมีสมาธินะคะ ผ่านแล้ว โอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ยน่ากลัวอุ้ยกลัวแต่ว่าก็ผ่านอยู่นะ ก็ไม่ต้องอยู่นะหรอกผ่านเลยแหละเออมีอุ้ย อ๋ออ๋อไปแบบ เอ๊ะ <laughs> ทุกคน อุ้ยตายไปพร้อมเพื่อนเลยอ่ะ ต้องแบบ โอ้ยขนาดแบบริมๆแล้วนะ อย่างชอบเลยดูดิ พออันประมาณนั้นเกือบจะถึงแล้วอะทุกคนมันชอบพัดตลอดเลยอันเนี้ย เออไม่พัดละอ้าวไม่น่าพูดเลยทุกคน เออนั่นพัดตั้งแต่อัน ที่โอ้โหอันที่แรกก็มีนะ ทุกคนมาแบบ ไม่ใช้ชิปล็อกเลย อันนั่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 น มันเป็นเพราะความประมาทของเรานะคะ ถึงไม่ใช้ชิปล็อกนั่นเอง ยาวๆยาวๆเพื่อน โอ้โห แล้วเพื่อนก็กระโดดอะไรเนี่ย เราหัวร้อน โอ้โห ทุกคนมันไม่ได้อ่ะ ทุกคนเราต้องตั้งใจอีกแล้ว เราไปกดชิปล็อกทำไมวะเนี่ย เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว เพื่อนเพื่อนระวังด้วยนะ ผ่านแล้วทุกคนเอ้า อ๋อห้ามโดนอันนี้ง่ายๆ อุ้ยแต่มีคนตายต่อหน้าเลยอะ แต่ก็แค่กระโดดอะเนาะ โอ้ โห เฮ้ยผ่านนะผ่านผ่านผ่าน โอ้ยติด ติดเอาริมริม ริมริมเดี๋ยวก็ตายอีกแหละ อันนี้อะไรอ่ะ นั่นไงว่าแล้วฉันต้องตายแน่ๆค่ะคุณพระ ไปยังไงเนี่ย อ๋อมันให้ไอ้นั้นกับเสาแน่เลยเบียดเสามากความจริงถ้ากระโดดแบบนี้มันเสร็จมันก็จะไม่มีเสาอันนี้มีเสาได้ไงอ่ะ เสาแล้วเอาไว้ทำอะไร ดู มันเกตทางมากเลยอะ มันเกะกะทางอะทุกคน ไม่น่าพูดเลยทุกคนมัน ชัดอีกแล้ว นั่นนั่นเวลาเรากระโดดเลยแบบเนี้ยอุ้ยอะไรยืนอยู่เนี่ย โอ้จะไปยังไงนะ ไปได้สักที ต้องเดินไปริมๆนะคะทุกคน ตรงนี้อีกแล้วค่ะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ยังไม่มีใครผ่านนะคะเฮ้ยเอ้ยค้าง ทุกคนได้แล้ว โอ้โหแล้วเสาคุณแม่ เสา โอ้เราจะใช้คลิปล็อกทำไม โอ้แล้วเสามาเลยตอนนี้ โอ้ยทุกคนเวลา ต้องทันให้ได้อะฉันต้องทันนะ อุ้ยสนุกอยู่นะทุกคนเอ้า ไม่น่าพูดเลย ทุกคนเราต้องเดินแบบกลับหลัง เอ้ยทุกคนกดผิด อุ้ยเอ้าตาย น่ะนั่น กล้องมันเป็นอะไรอีกเนี่ย เอา ต้องขออภัยแทนกล้องด้วยนะคะมาพบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนทุกคนอยากให้เขาเล่นแมตช์อะไรนะคะ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์แล้วเขาจะเล่นตอบกลับอะไรได้เลยนะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ